สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่ลานจอดนะครับ ลานจอด2 ไร่ท่านนะครับ เมื่อคืนก็จอดเต็มนี่นะครับ ตอนเช้าก็เริ่มออกหลั่งไหลกันออกหลายคันแล้วนะครับ นี่ครับของผมก็ได้คิวที่7นะครับ เมื่อคืนมาก็ มานอนอยู่โคราชครับ อยู่แยกปากหม่องสะพานประเทศใหม่นะครับ ตอน6 โมงกว่าๆ6 โมงกว่าๆทุ่มหนึ่งนี่นะครับ มาบ่ไหวท่านผู้ชม ไปเลยครับ ฮะ หาเก็บผ้าใบวะ โอ้ย เก็บไม่ได้ของผมต้องเก็บหน้าตู้อย่างเดียว <laughs> มันลูกเล็ก นี่ครับของผมนะครับ จอดข้างกันกับ รถหล่อรถสวยครับผม isuzu 360นะครับ ลายไฟวะ ส่วนพี่เล็กนะครับ ก็เรียกเข้าไปเมื่อกี้ก็4 คันนะครับ4 คัน เอาไอ้เล็กไปใส่วะ ไอ้กับเจ้าเหรียญมาน้ำกันพุ่นคันหนึ่งเห็นหนึ่งแต่หมวกครับโอ้เนี่ยเนาะ เข้าบ่ได้เอาขึ้นเนี่ย นะครับของผมก็เข้าได้แต่หัวครับ หักหัวมาจอดอยู่นี่แหละขึ้นนะ คือท้ายดากเพิ่น แต่เลียตนคือหยังเนี่ย เอาแสดงว่าไอ้เล็กเข้าไปแล้วดินี่ แสดงว่าไอ้พี่เล็กเข้าไปแล้วครับลุงเจกิจเบอร์6นะครับ ไม่เห็นไหม บัดนี้ก็สิเป็นผมต้นตัวบัดน่ะ แสดงว่าคิวผมคิวต่อไปดินี่ ไอ้เล็กเข้าไปแล้วครับ เก็บสเตย์ยังไม่ได้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับรถสวยๆนะครับ ลายไฟครับ เมื่อกี้ก็ไปซื้อไอ้นี่มานะครับ เอาไว้ถ่ายเฮ็ดสีล้อนะครับ จักสิได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดดอก <coughs> เพราะว่า เดี๋ยวสิไปเฮ็ดจระบีล้อก่อนนะครับ นี่ครับพี่ต่อยนะครับวิ่งมาด้วยกัน เมื่อคืน เก็บไม่ได้เหมือนกันครับ <laughs> ว่ามันใจไอ้ต่อย เอาไอ้เล็กเข้าไปแล้วทีไอ้เล็กเข้าไปแล้วอ่ะ ไม่เห็นแล้วแม่ เพิ่นก็ว่ามันเดินสี่คันหนึ่งไอ้เล็กคือคิ้วหัวคุณ ว่าเอินสี่คันมานี่แม่ เป็นยังไง ไงครับพี่น้องแป๊บนึงครับ อันนี้ลูก25คือลูก50ครับเนี่ย50บ่ ที่จังมันออกข้างครับ มันเปลี่ยนออกข้าง คนละอย่างคนคันนั้นล่ม ของผมจะเป็นลูก50นะครับ ยังไม่ได้แกะอะไรจักเส้นเลย เดี๋ยวดิแกะเยอะ แกะทยอยแกะออก ดูอีสุครับ ล่อเหลี่ยมครับ เนี่ยผมจะเห็นสีดุมแบบเนี้ย ให้มันเป็นสีเดียวกันนะ ที่ว่าผมหาสีน้ำเงินมาใส่เดี๋ยวผมจะใส่สีน้ำเงินแหละ เปลี่ยนลองเปลี่ยนดูบ้าง ยังไม่ต้อง สีดำอย่าเฝ้าพ่น เนาะ เดี๋ยวเขาพ่นสีน้ำเงินเลย เอ้นี่ละมั้งเนี่ย แม่นวะว่าแม่นวะ นึกว่าแม่น นึกว่าแป้งให้เดียวกัน นี่ครับรถค่ายนี้มีแต่คันสวยๆนะครับขออนุญาตเจ้าของค่ายด้วยนะครับ เจริญทรัพย์นะครับ มีแต่รถลายหมดเลยนะครับจะเป็นว่าจะเป็นอันนี้จะเป็นลาย อีหยังก่อนนี่ไหมอันทรานส์ฟอร์เมอร์ไหม ไอ ตัวอะไรที่เป็นพระเอกอะแม่นบ่ ผมบอกผิด ดูล้อครับล้อเลี่ยมๆเลยครับ ขอจากสองอันเนี้ยจะไปใส่ล้อหน้าดอก <laughs> สวยงามนะครับ มาจอดข้างกันเลยจัดเลยครับ ของผมไม่เลี่ยมนะครับ รอยของก็ขี่ไล่แล้ว ยางเสียนนี่ปัด ถือไอ้ยังเขาเอินเนี่ยนะ ถือตัวนี้ปัดดำเลยนะครับแต่ว่านี่คือบ่ดำว่ะ มันมีหน่อยบ่ คนละสีเลย นี่ครับดากก็จะเป็นเปๆอย่างนี้แหละพี่น้อง เอาก็เป็นแนวนี้วะ <laughs> มันก็ว่าเป็นทรงอ่ะ ไม่เป็นทรง ขนาดว่าท่านพ่นมันก็เป็นมันก็เหลี่ยมหมดดิพี่น้อง นะครับมาดูยาง น่าจะเป็นลูกปืนหลวมครับบัดนะ เนาะ เริ่มกินยางแล้วครับเอาอีกแล้วครับ กินมันจะขี้เดียดแต่ว่าเป็นบักเป็นบักเลย ตัวนี้จะเป็นลาย อัน ลายไง <laughs> เป็นตะหนักแต่ว่าหนักเลยท่านผู้ชม นี่ครับ อีซูชมอีซูต่อครับผม สวยๆงามๆมาดูฝั่งนี้ครับ โอ้ไงขยะ นี่ครับฝั่งนี้ก็จะเลี่ยมๆเงาๆเลยนะครับนี่ สีม่วง มีแต่ลายมีแต่รถเลนสีครับรถไข่นี่แต่คันจำๆเลย ยังไม่ได้ไปถ่ายคันของพี่ อีหยังวะ คันสีนมเย็นอ่ะคันเก่าของพี่ย่า นะครับรถคันนี้ดังใน TikTok นะครับ แจ่มบ่ท่านผู้ชม ดูแต่ความแตกต่างกันครับดู โอ้ของผมสวยกว่าคักเลยวะ <laughs> ของผมคืองามเหรอวะ เป็นยังไงครับ คนละเหมือนเด็กน้อยกับผู้ใหญ่อ่ะ เห็นปะ เหมือนเด็กน้อยกับผู้ใหญ่นะครับ ตัวนี้จะออก คนมีอายุหน่อย <laughs> ของผมจะ17 18ครับยังวัยรุ่นอยู่อุ่นนี้ <laughs> สวยครับสวย ตัวนี้จะออกแบบ ผู้เฒ่าแต่ว่าบ่ยอมเฒ่านะ ครับ ออกสวยๆยังแต่งตัวเอาไงคือใส่เยี่ยวอยู่พี่น้อง ยังใส่เยี่ยวอยู่ รู้จักว่าเยี่ยวอ่ะไอ้ที่เขาใส่ผมตั้งๆอ่ะไม่ใช่แยมนะ แยมไม่เอาไว้ทากับขนมปังนะครับ เยี่ยวเอาไว้ใส่ผมนะครับ หล่อหล่อครับหล่อสวยครับ มาอีกแล้วครับ ลานจอดช่วงนี้ก็จะเริ่ม ว่างๆนะครับก็จะเข้ามากันหลั่งไหลกันเข้ามานะครับแล้วก็จะมีที่จอดที่โล่งให้จอดนะครับเยอะแยะ เพราะว่ารถเขาลังเข้าไปข้างในแล้วนะครับ รถเขาเจ้า เข้าไปข้างในแล้วนี่ก็เป็นรถบริษัทเพื่อนเพชรครับอยู่สระบุรี นะครับวิ่งงานก็สไตล์เดียวกันครับวิ่งแป้งบ้างไม้บ้างนะครับ กระดาษบ้างงานหลายหนากันครับงานหนาหลายกัน นะครับนี่ ก็เจอกันบ่อยครับแต่ก่อนตาสอนก็อยู่บริษัทนี้แหละเอาว่าเป็นรถเพื่อนเพชรตัวนี้ไหม เพื่อนเพชรต้องขึ้นสระบุรีกันเลย ลำผิดก่อนแล้วค่อย <laughs> บริษัทใดวะ พี่น้องลืมเบิ่ง เห็นหางเขียวๆก็นึกว่าแมน ถอยเลยครับถอยเลย ว่ามีเสียงถอยพร้อมมาเรามาจบคลิปอยู่ที่คันนี้แล้วกัน ถอยเลยครับถอยเลย เลยครับเลย ระวังนี่พ่อ <laughs> ระวังเดี๋ยวนี้ แล้วเอาเขาหนีดินี่ นี่ครับแล้วเอาเขาหนีแหละ ไปแล้ว บ่เอาแล้วเขายากโคตรว่าท่านโอ้ว่าแมนรถเพื่อนเพชรนะครับรถบริษัทใดวะ รถบริษัทใดวะนี่ นะครับไม่แน่ใจ มันอยู่ไกลหัวตาว่าเย็นนุ่งนะครับ เราก็สิถอยเขาหันละคือ แต่มองหันเขาก่อสร้างเลย นะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับฝากกดติดตามช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งนำเด้อพี่น้องนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ